ด้วยมีคนตกน้ำ
จะไม่พยายามที่จะลงไปช่วยโดยที่ตัวเองไม่มีอุปกรณ์ในการช่วยเหลือ เช่นพวก เสื้อพยุงตัวเสื้อชูชีพ หรือแกลลอนอะไรต่างๆ ถ้าไม่มีเนี่ยแล้วตัวของผู้ที่จมน้ำเนี่ย ใกล้เคียงกันเนี่ย ห้ามลงไปช่วยโดยเด็ดขาดโดยเฉพาะเด็กหรืออะไรเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเด็กรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ยเราก็จะสอนเด็กไม่ให้ลงไปช่วย